สวัสดีครับคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตแบบรวดเร็วฉับไวของข่าวคราวและกิจกรรมดีๆ ในวงการภาพยนตร์กันแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ M News จะมีอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมกันบ้างนั้น เราไปอัปเดตพร้อมๆกันเลยครับ
อยากจะให้ทุกคนมีความสุขมีความก้าวหน้านะครับมากๆขึ้นนะครับเอ่อแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ก็ขอบคุณในความมีน้ำใจทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ทาง M Channel ก็ขอแสดงความยินดีในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิดของคุณวิชาพูลวรลักษณ์และขอให้ท่านประสบความสำเร็จในทุกเป้าหมาย และนำพาธุรกิจโรงภาพยนตร์และในเครือ Major Cineplex Group ก้าวสู่ผู้นำแห่งความบันเทิงตลอดไป แต่สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วกับ M News สวัสดีครับ